นี่เกล็ดกระโห้มีถุงเงินถุงทองด้วยนะทุกคนบัวบกผาต้นนี้ต้นไม้น่ารักมากเลยอ่ะน่ารักจังเลยสวัสดีค่ะมาพบกับ Yui momo Channel อีกแล้วนะคะวันนี้พาทุกคนมาตลาดใหม่นะคะนั่นคือตลาดต้นไม้หัวมุมนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่นี่มีต้นไม้อะไรยังไงบ้างนะคะแล้วก็อีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะสนับสนุนโดยเชอร์บาร์นะคะอาหารต้นไม้สำหรับต้นไม้ที่คุณรักค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะนะคะตลาดต้นไม้หัวมุมนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในมีอะไรบ้างไปดูกันเลยหน้าก็จะมีร้านกาแฟแบบนี้นะคะแบบน่ารักมากๆนะคะแล้วก็ร้านข้างในคือแบบว่าตกแต่งน่ารักมากๆจริงๆนะคะนี่ปิด สิบแปดนาฬิกานะแล้วก็แบบมีมุมถ่ายรูปน่ารักน่ารักแบบนี้ด้วยนะคะนี่แบบนี้เลยร้านกาแฟนะมีต้นไม้ด้วยนะคะใครที่ชอบนะคะก็มาที่นี่ได้ไปดูร้านแรกกันร้านแรกนะคะร้านต้นไม้ชัชวาลนะคะก็จะมีนี่โรสแมรี่แปดสิบบาทนะคะทุกคนพืชผักสวนครัวนะคะถุงเอ่อต้นละยี่สิบหกต้นหกถุงร้อยนะคะนี่นีออนนะคะต้นนั้นหนึ่งร้อยบาทนะคะยี่โถแคะแปดสิบห้าบาทเองอุ้ยราคาดีนะทุกคนนี่เกล็ดกระโห้ห้าร้อยบาทค่ะสำหรับต้นใหญ่นะถ้าต้นเล็กสองร้อยห้าสิบต้นหลิวสามสิบบาทนี่สวนหอมและยุงยี่สิบห้าบาทนะคะมีถุงเงินถุงทองด้วยนะทุกคนถุงเงินถุงทองต้นนี้พันสองนะคะร้านน่ารักมากๆยางอินเดียอันนี้ร้อยห้าสิบนะคะอันนี้มีเงินไหลมาด่างขาวด้วยอันนี้ หนึ่งพัน บาทนะคะมีหลายใบเลยนะคะเสน่ห์จันทร์ขาวก็มีนะคะทีคิงก็มีทีคิงต้นนั้นเจ็ดร้อยบาทนะคะอีพีขาวก็แปดร้อยบาทนะคะแบบนี้เลยนะคะทุกคนแล้วก็ต้นไม้ทั่วๆไปก็ค่อนข้างเยอะค่ะนี่อากอนิมาอะไรก็มีนะหนวดปลาหมึกก็มีหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นกันค่ะสวยๆเยอะเลยถ้าสนใจร้านนี้ก็ติดต่อที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะร้านต้นไม้ชัชวาลนะคะศูนย์ เก้า สอง สี่ ห้า แปด ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์นะคะเดี๋ยวไปดูร้านต่อไปอันนี้ร่วมโครงการคนละครึ่งด้วยนะอันนี้มาร้านที่สองร้านไม้มุกนะคะอันนี้จะเป็นแคคตัสนะคะซึ่งก็น่ารักมากๆเช่นกันนะคะซึ่งเขาจะเปลี่ยนกระถงกระถางอะไรใส่ให้แล้วนะคะอย่างอันนี้นะคะบัวบกผาต้นนี้เก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะคือใบน่ารักมากๆเลยนะคะอันนี้คือเขาจัดวางให้หมดแล้วใส่กระถางไว้แล้วนะน่ารักทุกคนน่ารักมากๆนะคะไม้ใบก็มีนะคะตรงนั้น นี่อันนี้ก็เป็นกระถางแบบ น่ารักน่ารักนะคะ ปุ๊กปิ๊กอย่างนี้ อันนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ อุ๊ยกระถางน่ารักจริงๆอ่ะ แล้วก็จะมีแคคตัสชุดชุดปลูกก็มีนะคะ อันนี้ แล้วก็จะมีแคคตัสตรงนี้เลย เยอะแยะมากมายนะคะ นี่ มีจันประกายดาวด้วยนะ นี่มีจันประกายดาว มี Yellow Flame นะคะ ตรงนี้ก็มีนะคะ เยอะเลย กวักมรกตด่างก็มี มีอัลโบด้วยนะ อันนี้ เจ็ดพันเก้า นะคะ อีเออเงินไหลมาด่างเหลือง ต้นไม้น่ารักมากเลยอ่ะทุกอันเลย อันนี้ก็คือร้าน ไม้มุกนะคะ ร้านน่ารักมาก แต่งมาก น่ารักมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นร้านถัดมานะคะ ดู โลโก้เป็นน้องหมา ร้านนี้จะเป็นร้านกระถางนะคะ จะขายกระถางเยอะมากๆ มีกระถางแบบน่ารักน่ารัก ปุ๊กปิ๊กมากมายนะคะ เฮ้ย เฮ้ย น่ารักจังเลย น่ารักจังเลย ตัวใหญ่มาก อันนี้กี่ขวบคะ สี่ขวบ ที่บ้านเลี้ยงสองตัว นี่จะเป็นร้านกระถางนะคะ ก็ชื่อ My Little Pot นะคะ ก็คือติดต่อได้ที่ ไอ จี นี้เลยนะคะ My Little Pot dot bkk นะคะ กระถางก็จะเป็นแบบแบบแนวแนวนี้เลย น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ แล้วก็ นี่มีตัวนี้น่ารักน่ารักแบบนี้ด้วย <laughs> อันนี้ก็จะมีกระถางที่จัดเซตข้างในแล้วนะคะ แล้วก็มีต้นไม้แคคตัสขาย สี่สิบบาทอย่างนี้ นะคะ กระถางใหญ่ๆนี้ก็มี สามร้อย บาทนี้ค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ชั้นวางนะคะ แล้วก็เป็นกระถางน่ารักน่ารักสีๆแบบนั้นก็มีนะคะ เยอะมาก อันนี้เขาก็กำลังแพ็คของกันอยู่นะ นี่ว่านนางคุ้ม สี่ร้อยห้าสิบ บาท แบบจัดนี้มีบับเบิ้ลด้วย สวยมาก นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นกระถางขาว แล้วก็มีพวกอุปกรณ์ต่างๆนะคะ มีมีไอติมเผาเต็มเลย หลายแบบ สำหรับใครที่ เอ่อ อยากได้ดินปลูกนะคะ แล้วไม่รู้จะผสมดินยังไง ร้านนี้ก็จะมีดินสำเร็จรูปสำหรับไม้ด่างไม้ใบนะคะ ไม้ฟอกอากาศทุกชนิดนะคะ เป็นถุงอย่างนี้เลย ถุงอย่างนี้เท่าไหร่คะ ดินผสมแล้ว อันนี้ถุงละร้อยห้าสิบนะคะ ก็เข้าไปดูได้ สองกิโล อันนี้คือผสมให้แล้ว ปลูกไม้ด่างไม้ใบได้หมดเลยนะคะ สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าจะใช้อะไรยังไงนะคะ ก็มาดูที่นี่ได้เลย โอเค ขอบคุณค่ะ ร้านนี้ก็แบบว่าเป็นทรงแบบน่ารักน่ารักมากนะคะ การจัดร้านคือสวยมาก แล้วก็เน้นเป็นไม้ดอกนะคะ ไม้ดอกไม้จัดสวนนะคะ อันนี้คือสวยมากๆเลยนะคะ เผื่อใครแบบบ้านอยู่แถวนี้ก็อย่าลืมแวะมาดูนะ เหมือนแบบได้มุมถ่ายต้นไม้ด้วยนะคะ แล้วเขาก็ขายต้นไม้ด้วยนะ นี่ แคคตัสเพียบเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เต็มเลย สายแคคตัสนะคะ ห้ามพลาดเลย ถ้าอยู่แถวนี้ ร้านสวยมากๆค่ะ นี่ สวยสวย สวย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 มากค่ะ นี่นะคะ คือชื่อร้านนะคะ นี่คือภาพรวมของร้านนะคะ แต่งร้านสวยมากนะคะ ไปดูร้านอื่นกันต่อนะคะ ร้านนี้ก็สวย ชื่อร้านใบอ่อนค่ะ ร้านใบอ่อนก็จะมีต้นไม้ ค่อนข้างเยอะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ อันนี้ อันนี้ภูสามสี อันนี้ภูบราซิลสามสีนะคะ อันนี้ภูลงยา ภูลงยาเท่าไหร่คะ
ลงยาอยู่แปดร้อยครับพี่
อันนี้แปดร้อยนะคะ อุ้ย อันนี้สตรอเบอรี่ไอซ์ไหมคะ
ได้ครับ
ใหญ่มาก ต้นนี้เท่าไหร่คะ
พันแปดครับ
อันนี้ต้นนี้สองพันแปดนะ คือใหญ่เท่ามือเลย แล้วก็ก้านส้มต้นนี้เท่าไหร่คะ
สามพันห้า
อันนี้สามพันห้านะ คุ้มมาก เพราะว่าใบใหญ่มาก นี่แล้วก็มีอีพีเต็มไปหมดเลยนะคะ อีพีขึ้นหลักอย่างนี้เท่าไหร่คะ
อีพีเหลืองพันสองครับถ้า
อีพีเหลืองพันสอง
อีพีขาวอยู่แปดร้อย
อันนี้แปดร้อยนะคะ มีข้างบนก็มีนะคะ เยอะแยะมากมาย อุ้ยมีก้ามกุ้งด้วย ก้ามกุ้งตรงนี้สี่หมื่นสองนะคะ แล้วก็มีกุ้งเล็กๆด้วยนะคะ แล้วก็มีหูช้าง หูช้าง หูช้างเท่าไหร่คะ
ช้างสามหมื่นครับ
ต้นนี้สามหมื่นบาทนะทุกคน จัดร้านได้น่ารักมากเลย มีโกดีอี้ด้วยอ่ะ ตรงนู้น อืม แล้วเงินไหลมาตรงนี้ขายไหมคะ ขึ้น ขึ้นหลักอย่างนี้
ขึ้นหลักมีขายแต่หลักเตี้ยครับ
อ๋อมีขายแต่หลักเตี้ย
ใช่หลักเตี้ยต้นนั้นอยู่สองพันห้าครับ
เท่าไหร่นะคะ สอง สองพันห้านะคะ อย่างนี้ สองพันห้า อันนี้จะเป็นตัวแบบ ตัวโชว์นะคะ โอเค ขอบคุณนะคะ นี้นะคะ ร้านไม้เล็กเติบโตนะคะ เบอร์ก็ตามนี้นะคะ ศูนย์ เก้า สาม สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ หก สอง นะคะ นี่มีต้นไม้มีชบาด่างนะ หนึ่งร้อย บาทนะคะฤาษีผสม สองร้อย บาทนะคะ หยกนำโชค สองร้อย บาทนะคะ แล้วก็จะเป็นต้นไม้ข้างในข้างในนะคะ แบบโปเซียนแคระนะคะ ต้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็โตเกียวสโนว์ นี่ไงสตรอเบอรี่ไอซ์สองร้อยห้าสิบ บาทเอง เอ้ยสตรอเบอรี่สตาร์สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ต้นนี้ก็โตเกียวสโนว์นะคะ สองร้อย บาท ออมเงิน หนึ่งร้อย บาท ออมชมพู สองร้อย ค่ะ กุหลาบก็มีนะ กุหลาบหิน สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แบบนี้เลยน่ารักน่ารักมากๆเลยนะคะ อุ๊ย ขอบคุณนะคะ ร้านตลาดต้นไม้หัวมุมนะคะ ที่นี่ก็กำลังเปิดใหม่ เหมือนจะเปิดใหม่นะ เพราะว่าเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะคะ ก็ที่นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ จบคลิปตลาดต้นไม้ใหม่ ตลาดหัวมุมนะคะ ใครบ้านใกล้แถวนี้ก็อย่าลืมนะคะ มาเที่ยวกันนะคะ ก็สำหรับวันนี้จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ